สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ด้วยกันแล้วกันนะครับผมหนึ่งผลงานเพลงในช่วงนี้ในระหว่าง sound check กันแล้วกันนะฮะ โอนหัวเข้าวัดเพื่อตัดปัญหา บวชเสียที่ดีกว่า ทนเห็นหน้าคนเซ็ง ชื่อกองมานานพบคนผ่านนักเลงบางเห็นก็เป็นคนเก่งเพ่งเล็งรังเกียจเหยียดหยาม ไปพบคนร้ายจึงได้มัวมองเพื่อนเขาชวนขึ้นรอง เราก็ต้องทำตามใช้เสื่อมศักดิ์ศรี ก็เห็นดีเห็นงามแต่น้องไม่เคยมองข้ามทุกยามฟังข่าวเล่าลือโท วัยรุ่น เอาผลบุญมาฝากบวชวันนี้ดีมากบวชและท่องหนังสือ บวชเพื่ออวดโชคว่าจิโกล้างมือ บางเห็นโกเป็นคนดื้อโกคือลูกชายที่ดี บวชแล้วพรุ่งนี้เป็นที่แน่นอนนาคจิโก ลาก่อนขอลาพักผ่อนกันที ถ้าศึกเมื่อไร โกคงได้แฟนดีพวกพ้องทั้งน้องและพี่ หวังดีมาบวชรวม บุญ หนึ่งเพลงงานบุญงานบวชในช่วงนี้ ในระหว่างรอทีมงานเจ้าภาพนะครับผม ตั้งขบวนแห่พระนาค โท วัยรุ่นเอาผลบุญมาฝากบวชวันนี้ดีมากบวชและท่อง หนังสือ บวชเพื่ออวดโชคว่าจิโกล้างมือ บางเห็นก็เป็นคนดื้อโกคือลูกชายที่ ดี บวชแล้วพรุ่งนี้เป็นที่แน่นอนนาคจิโก ลาก่อนขอลาพักผ่อนกันที ถ้าศึกเมื่อไร ก็คงได้แฟนดีพวกพ้องทั้งน้องและพี่ หวังดีมาบวช ร่วม บุญ